จำพูด เออชนประตูเจ็บ นโมมันอยู่ตรงไหนวะ เดินหามัน นี่ใช่ปะเฮ้ยเพื่อนเราอยู่นี่ เราอยู่นี่ เดี๋ยวเราโทรบอกแม่เดี๋ยวละ เรา เราเราอยู่ด้วยกันใช่ปะเราเป็นเพื่อนกัน เราอยู่เท่ากัน เราอยู่บ้านเดียวกัน เราอยู่เราญาติเดียวกันด้วยใช่ไหม ก็คือเดี๋ยวเราโทรบอกแม่แป๊บนึงนะ แม่ครับ ว่าอะไรลูก ผมขอไปนอนค้างค้างบ้านหนึ่งไปค้างบ้านนะคะผมซื้อบ้านใหม่ โอเคลูก ดูแลตัวเองดีๆนะ ครับแม่ ราคาเท่าไหร่ลูก แค่อะไรวะ หนึ่งร้อยบาทพ่อแม่ โอ้ถูกจังเลยลูก โอเคเขาตัดมาแล้วไป เราเดินไปที่นั่นกัน ไป พี่ครับพี่ครับผมขอ ผมขอซื้อบ้านใหม่แล้วนะครับ หนึ่งร้อยบาทใช่ไหมครับใช่แล้วน้องใช่แล้วใช่แล้ว โอเคครับพี่ขอบคุณครับ โอเคน้อง ไปเลยไปเลยไปหาที่ไกลๆ ก่อนขอดูพี่กัดแป๊บนึงนะเพื่อนนี่ไงอยู่บนซอยนี้อยู่บนซอยนี้ นี่ใช่ไหม เฮ้ยนั่นไงบ้านนั้น ว้าวเฮ้ยน่าดูดิสวยไหม ปะไปกัน มามามาตามมา บ้านเช่านี้ ไม่ใช่นั้น นี่ ว้าวระเบียบดีนะเนี่ย ล็อกประตูบ้านก่อน เฮ้ยนายมีที่เล่นเปียโนด้วยไม่ใช่มีคอมด้วย เหมือนพี่เขาไปเล่นไปทำรายงานแล้วอะ ว้าวมาเดี๋ยวเราไปจัดของโอเคปะ เอาของไปเก็บแป๊บ นายเราเปลี่ยนเสื้อเสร็จแล้วนะ นายทำอะไรเนี่ย วิ่งไง ต่อไปยังไงอ่ะนาย นายมันไปยังไงอ่ะอู้นายดิบ้านใหม่สวยปะ นี่มันเปิดโรงรถนี่มันเปิดโรงรถ ปิดโรงรถก่อน เฮ้ยนายเราจะไม่หนีไปไหนแล้วใช่ปะเราจะอยู่ที่นี่เลย เล่นนายเดี๋ยวเราขึ้นไปเล่นเกมก่อนนะ โอเค ไปไหม เราเปลี่ยนเสื้อแล้ว มานอนเล่นอย่างนี้แหละ เราจะไม่หนีไปไหนเราจะไม่หนีไปไหนแล้วใช่ไหม เราจะไม่หนีไปไหนแล้วเออ เราได้บ้านซื้อบ้านใหม่ราคาหนึ่งร้อยบาทถูกมากเลย โอ้ถูกมากเลยอ่ะ โอ้ บ้านนี้มันกว้างนะ เล่นเกมอย่างเดียวดีกว่า เฮ้ยตีป้อมตีป้อมชนะเว้ย <laughs> นายได้เราขึ้นชั้นสองเหรอ นายอยู่ไหนอะ นายอยู่ไหน นี่ไง นายอยู่นี่ มาไปเล่นห้องเราเถอะ โอ้ย โอเคดี เฮ้ยนาย นายอยู่ไหนนายกดน้อยกดน้อยกดกดกดที่หนึ่งอ่ะอีกที่หนึ่ง กดกด นี่ไงตัวอีตรงเนี้ย ตรงมันมีคำว่าหนอนมันมีตรงหมอนอ่ะ ตรงหมอนใหญ่อ่ะ แล้วเรานอนนะนายนั่งข้างล่างนะ ไม่เสียงอะไรอ่ะ ไม่ไงมีเด็กมีเด็กผู้หญิงมาเดินเล่นหน้าบ้านเรา มีเด็กสาวเมื่อกี้วิ่งผ่านหน้าบ้านเรา เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆอ่ะ ไม่นายมันจะเริ่มมืดแล้วนะ สอสั้น เฮ้ยนายเมื่อกี้เราเห็นเด็กสาวผู้หญิงวิ่งหน้าบ้านเห็นปะ มีสองคนน่ะเราเห็นมีสองคน ดังนั้นเราอาบน้ำก่อนนะ เดี๋ยวเราอาบน้ำก่อน เฮ้ยนายอย่าดูอย่าแอบดูนะ ใครกดกระดิ่งหน้าบ้านนายไปดู นายใครมากดกระดิ่งหน้าบ้านเนี่ย โอ้ เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วเราว่าไม่ใช่แล้ว เราไม่ได้กด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วเราว่าไม่ใช่แล้วนายว่าไม่ใช่ไหม ผีหลอกแล้วเราว่าผีหลอก อ๋อเราเราเรากดปิดเรากดเล่นนายออกมาเราจะอาบน้ำ เสร็จแล้วอาบน้ำเสร็จแล้วนายอาบน้ำต่อเลย อาบเลย ไม่แอบดูหรอก เออตามใจ ตามใจนะเพื่อน ไม่นายเรารู้เปล่าวะเราต้องทำรายงานด้วยนะ เออครูทักมาเนี่ยงั้นเราทำรายงานก่อนนะ เราทำรายงานคณิตศาสตร์เราทำรายงานอะไรนะ อะไรนะ โอ้โหนายรายงานโคตรยากเลยคณิตศาสตร์ จริงโคตรยาก เห็นไหมคุณนอนได้แล้ว เห็นไหมนายนอนได้แล้ว เฮ้ยนาย เอาไงอ่ะ นโม ดูดิ หนึ่งล้านหารเก้า โอ้โห หนึ่งข้อเนี่ยโอ้โหข้อสุดท้ายก็โคตรยากเลย ข้อเก้าแค่ละคน ว่างั้นเราเราตอบไปมั่วๆแล้ว เราตอบมั่วๆแล้ว ตึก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 เฮ้ยนายมีเด็กเหมือนมีเด็กเหมือนมีเด็กวิ่งผ่านเมื่อกี้เห็นไหม เห็นไหมนายเห็นปะ นายเห็นไหม งั้นเรานอนแล้วนะปิดไฟนอนแล้วบ๊ายบายปิดไฟนอนนอนนอน ตอบตอบคณิตศาสตร์นายตอบ เก้านายตอบเก้าเลยนายตอบเก้า เออว่ะ เออแกมาอยู่ที่ของฉันได้ยังไงมันคือบ้านของฉัน เฮ้ยใครอะเอ้าเปิดไฟไม่มีใคร ปิดไฟดิ เฮ้ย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 มันไฟมันกระพริบอะไฟมันกระพริบ มาไฟกระพริบ อุ้ย พี่ครับพี่ครับสรุปว่าบ้านนี้อะมีผีปะเนี่ยพี่ ไม่มีน้องไม่มี ทำไมผมเห็นผีอะพี่โกหกเราชัดๆเลยใช่ไหมผมจ่ายตั้งหนึ่งร้อยกว่าบาทหนูหนูโอนให้พี่ตั้งแพง พี่โกหกเราชัดๆนะโม พี่เราโกหกปะเนี่ย ที่หลังอะพี่อย่าหลอกลวงแบบนี้โอเคไหมไม่โอเคน้องไม่โอเค น้องเช่าก็คือเช่าไม่ต้องออกมาจากบ้านนั้น เอ้าพี่ โกหกผมอะ ในเพื่อนผมมันเครียดอยู่นะเนี่ย เพื่อนผมมันเครียดอยู่เนี่ย ว่าจะออกจากบ้านนี้ยังไงพี่ไม่มีวิธีให้เราออกจากบ้านนั้นได้หรอก เฮ้ยไม่เกินไปปะ เอ้าเพื่อน โอ้โหเพื่อนพี่เขาวางสายนโมพี่เขาวางสายนโมเราจะออกจากบ้านนี้ยังไงอะ เฮ้ย เดี๋ยวเราไปเอายันก่อนนะเราเอายันก่อน ขวานเราเอาขวานออกมาแล้ว นี่ไงเราได้ขวานแล้วน้องจะทำอะไรบ้านพี่ ไม่สน นี่ นี่เน่ ประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้วเร็วเร็วเร็ว เร็ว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  เฮ้ยไม่อยู่เลยบ้านนี้อยากหลอนเลยไม่เอาเร็วไม่เร็ว เออเออนายข้างหน้า ผี อ๋อแกอย่ามายุ่งกับบ้านนี้ของฉัน